สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ชุดยินดีมาหรือว่ามีเราในตัวเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบใจทุกคนขอขอบใจทุกติดตามขอบใจทุกไล่นะคะถูกกำลังใจเนาะที่เป็นผ่านมากอะคนข้างที่แบบว่าไหล่สาระนะมีอย่างเนาะไปเที่ยวกับกิน แต่ความจริงแล้วชุดประสงค์ทีอําชุดประสงค์ทีเปิด YouTube c h a n n ชาแนลมันนะก็แร่งตักดันก็คือว่าตอนอําตอนี่มาเมืองลาวเนาะตอนที่มาเมืองลาวปี 2, สองพันเก็กับมันมีเหตุมันมีเหตุทีใ่ห้แบบต้องต้องมาเมืองลาวนะ แต่ว่าก็บว่ได้ไ่ได้ตั้งใจว่าสีมาอยู่ได้คู่่าต้องได้มาอยู่เกินเดือนหนึ่งสองหรืออาจจะเกินสองเดือนเนาะเพราะว่าอ่าเข้าเป็นเข้าเป็นเอเซน่านะเขาเปลี่ยนสัญญาณแล้วเขาก็มาอยู่ได้ในฐา,านะนักท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่านี่สิอยู่ได้สองเดือนเพราะเขาเป็น ั่นซัดเมกาใส่เสื้อสัดเราคือแบบว่าเขาเกิดอยู่ประเทศลราแต่ว่าเขาไปเปลี่ยนัญงาัิเป็นเมกานะนะเขาแบอยู่ได้กําหนดยูได้ข้ขอสออมข้อตองเดือนเนาะพกสิบหมื่นดีจ่าหนะก็เลยก็เลยแบบว่าหาข้อมูลเนาะตอนตอนที่มาประเทศลราตอนปีสองพ,พันสองพันแปดอันเจฟคิว เมื่อเ้านี่เพราะมันเจ็บออกคันนะเมื่อเ้านี่ไปเติมไปเติมคิวมาแล้วก็ยังบบแห้งซสร็มันแห้งแหละค้นมันแห้งแล้วมันยากคันมันยึกบวดนยหนึงนะเขาเลยเอาอันเอาน้ำมันทาเอาแบสซลีนทาแล้วมันบวแห้งกลับมาเรื่องมาลาวเนาะป่าป็นอย่างเังมาเปิดอ่ายูทูบชานลกันยอนวาน ตอนที่มาสีตอนที่มาแล้วสี่สองคันเราหาข้อมูลนะะหาข้อมูลบกนีแบบเข้าไป y o u t u b e เขาจะไปหาเบิ้งแบบคนคนเมกลนงาคนที่แบบจากจากประเทศคนที่จากไปอยู่เมืองน,นอกหลายปีนะคือคือตัวคอยเองเนาะไปตั้งแต่ ปีพันกวาร้อยออกจากประเทศลาวนี่ตั้งแต่ปีพันกว่าร้อยแปบุ้ห่าแล้วก็สมัยตะกี้มันมีมันมีศูนย์นอพยพอยู่อันอยู่นาโปแลก็อยู่พนัดเนาะอันเข้าเป็นคนที่แบบตั้งแต่ไปลฮอดเมกานะเมื่อได้เมื่อได้ขึดวมาตัวเองขึ้นมาลาวนะแล้วก็บม่เคยแบบกลับมาเที่ยว แม่กระทั่งแบบมู่ก็หมายน,น้อยๆฮะนะก็ได้ติดต,ต่อไม่ได้ติดต่อกันนะแบบขาดการติดต่อเพราะว่าตอนเข้าไปเขากบอายุสิบป,ปีเนาะสิบป,ปีสิบปลายปีแล้วแบบจากเมืองเล่าแบบนี้นออกหนีจากแบบหนีจากเมืองเล่านี่พันกอลาอยแปดสิบห้าเอา็ดพัน้าไปอยู่ไปอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่ามีามีพี่น้องอยู่ประเทศไทย เรากไปอยู่ประเทศไทยถ้าเขา้าท้าเข้าศูนย์นะประมาณสองสามสี่นจังได้ไปเอาไปแจ้งไปแจ้งเขาเขาศูนย์นนก็งนน่อยเนะมั่งเขบ่น้่ยแล้วมอ่งสิบปลายปีกับกระจือจ้อนนะมกระจื้อกระจื้อนได้หลายเรื่องเราแต่เดี๋ยวนี้มันเถ่ามนะันก็อันใดที่แบบโบอันนั้นปันใดเขาก็ ลืมลืมไปนะัก็คือว่าเหตุผลก็คือว่าหาข้อมูลมาได้โอมีเข้าเข้าไปเข้าไปเบิ่งใน YouTube ว่ามีบอคนที่เอคนที่อยู่ประเทศนอกหลายปีแนะกรับมาเมือง้วกลับเมืองเมืองลาวนะและ้วการเป็นอยู่เขาเป็นจังใดแล้วนะอม เขาจังหวะแบบอยู่จังใดขนาดแบบวีซ่าเขาต่อจังใดเขาอยู่เกินได้บอแบบไปมาจังใดอย่างสีนะแบบหาหาบุ้มีเออมีอยู่ที่แบบคนลาวสั่งช่องย t u b e ขึ้นมาก,กันหลายเนาะตดยนีพวกอ่อพวกจด็หน่อยดุ่นใหม่แต่ว่าเกิดอยู่นี่เขาใหญ่ยอยู่นี่เขาใส่ชีวิตยอยู่อยู่ประเทศลาวขนาะและเฮ้าแบบแคล้ายๆว่าเฮ้ามีลลก ับเขาก็ได้ฮะนะเขาเขาเอาเขาเอาตัวเขาไปไปเทียบกับเขาก็ได้แบบเขาอยู่นี่เขาก็สิ้นกับการเกิดอยู่นี่ญ่อยู่นี่ใ้ชีวิตอยู่นี่เนาะและเขาที่แบบว่าเขาจากไปหลายปีสามสิบห้าปียังไคือค่อยนี้จากประเทศลาวไปตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยแปดสิบห้าและกลับมากลับมาปีพันเก้าร้อยสองพันสาง แบบสามสิบห้าปีสามสิบห้าปีของการที่แบบโบได้โบได้โบฮูจักกาบควบเป็นยูหรือเ่าเอาการสัญจรแบบไปมาจงใดเขาสิเขาสิอยู่อยู่แบบใดนะแบบปีซ้าเขาอยู่ได้แบบดใดเนี่ยถงสิ่นะมันหาข้อมูลโบได้มันก็เลยเหตุให้ ใหใ้ให้เป็นแรงบรรดาใจใ็ดให้เป็นแรงบรรดาลว่าอาจจะมีในในตัวเองแล้วแบบบังเอิญมาแล้วบริเวณนะเพราะว่ามาฮอดมาฮอดประเทศลาวนี่2020เดือนชเวนเดือนตสระต้นของเดือนสาม2 0เตาหุนนีมาฮอดนี่สองอาทิตย์แล้วเพื่อนกับประกาศ ประกาศล็อกดาวน์เนาะโควิดโควิดระบาดแล้วก็เิ่นกับประกาศล็อกดาวน์ปิดประเทศบ่บ่มีเขา้าบ่มีออกแต่ว่าอยู่มาอยู่มาเขาก็คือคือมือเนี้เพิ่นก็เปิดนแล้วเนาะแต่เฮาก็ยังบอกะดวกปาันไหนเพราะว่าขั้นกลาบไปอเมริกาตอนนี้ิ่นก็นยังมีการแบบกวดเื้อโลกอยู่ก็เลย ในอีกอย่างเขากับบ่มีความจําเป็นอีกอย่างต้องกลพฟนะเพราะว่าลูกน้อยเขากับบ่มีเนาะลูกเขากับใหญ่หมนแล้วอายุแปาปลายปีแล้วเขากับเห็ดเวชเหตดงานแล้วเขาเกิดอยู่น้ำพ่อเขาเขากับขึ้นทอดลูกแต่ว่าลูกก็ใหญ่แล้วมูแต่เออเขาก็โทรหาอีกหนึ่งจุดนะกันเลยว่าอยากอ,อ,อยากมาแบ่งปัน อยากมาแบ่งปันประสบการณ์เนาะอยากมาแบ่งแบ่งปันเรื่องราวที่ตัวเองได้ผ่านที่ตัวเองได้ประสบมาหนะให้กับพีพ่พี่น้นองน้องเพื่อนเพื่อนที่อยู่ประเทศนอกนะว๊ะอายุรุ่นเล่าข้าวเดียวรุ่นรุ่นรุ่นอายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกับคอยเนาะคือตอนนี้ก็อายุห้าสิบ าสิบนกัอค่อยบุกมันสำหรับคนอื่นบุหูเด้อแต่ว่าโตค่อยเองนี่ห้าสิบเมื่อยแล้วบุอยากเหเบี้ยคือแบบขั้นกลาบมาขั้นกลับเมืออเมริกาตอนนี้นะเขาก็ยังบวทันกระเสียนเนาะอายุเขายังบวทันพอดกระเสียนนะเขาก็ต้องไปเบี้ยคันบุเหตุเบียเขาก็จำเนิรชีวิตบ่อได้เพราะว่ามันมีขาใไ้จ่ายสูงแลวก็เป็นพลม ตั้งใจคุคพ่มตั้งตั้งใจอยู่ว่าอบุญาเพห้เอียดจนพอดอายุห0กสิบปลายปีเนาะอายุกเกษียณยู่เมกามันพ0กสิบปลายครับบ่ได้ก็เลยมีโอกาสมีโอกาสมาอยู่นี่แล้วมันมีเหตุมันมีเหตุ มันมีเหตุโมเมนเห็ุจะเป็นมันมีเหตุมันมีอินซิเดนต์ที่เหตุให้แบบอเข้าประจำเป็นต้องกลับเมื่อประเทศอเมริกาตอนนี้ก็ได้นะนะเอกากมีโชคดีที่ว่าเออเขาก็มีบ้านอยู่แล้วก็เลาก็แล้วก็มันเป็นความมันเป็นความฝันแบบความฝันที่เขาเคยขึ้นเอาไว้ว่า มือหนึงแบบมือหนึ่งแบบต้องบอเห็ดเบียบนะแบบเวียบนะมันบนนักเวียบมันบนนักแต่ว่าเบียบยู่ไม่ก่าเนะมองเป็นมองยามเป็นยามโมเมนต์ว่าเวลาผักมันสิมีผักยาวยๆคืออยู่น,นี่เนาคือ,อยูนีนหันผักประมงขึงโง่ประมงจริงสกลับเมื้อเฮื่อเมื่อกินข้าวแล้วก็น,นอนพักผ่อนตื่นมากลับไปเห็ดเหียกมันโมเมนต์ยังไง ก็คือหลายหลายคนคือหลายหคนที่อยู่อันอยู่ประเทศนอกผู้อะไรเนาะว่าสีวิตสีวิตของเฮาแบบสีวิตเมืองนอกของเฮามันเป็นจังได๋่มานะ้นะกะจุดประสงค์หรืวาวพาควาตั้งใจที่สร้างอ่ YouTube c h ช n n e l ขึ้นแบบอยากแบ่งปันโบการแล้วกาอยากมาเว้าวเทื่ยงดาวที่ตัวเอง ที่ตัวเองได้ผ่านมาแล้วให้พี่พ,พี่น้องน้องเพื่อนเพื่อนที่อยู่ประเทศนอกที่อยู่ประเทศอยู่ประเทศนอกแล้วก็คืดลังเลนะคืดลังเลว่าโอ้ยอยากกลับมาอยู่บ้านตัวเองเด่แต่จะาสิเหตุอย่างแบบที่ลอดบอกที่กินอย่างตัวเองก็จากไปหลายปีแล้วแล้วแบบมันมันสะเป็นยังไดนะ ก็แบบก็มีหลายคนเนาะโอแมนว่ามึงจะปล่อยสิเดี๋ยวนี่หลายคนที่กลับมาปล่ชีสิตอยู่บ้านเกิดน,นอนตัวเองแต่ว่าเขาเขาบบได้เขาบบได้ออกมาเป็นตัวอย่างแบบเขาบ่าได้ออกมานําเสนอรลอวอ่าอ่าบบได้ออกมาอ่าในโลกในโลกนี้เนี่ยเนาะให้คนให้คนได ศึกษาหรือว่าใ้คนอื่นได้ยูกันเลยว่าหรือว่าอาจสิมีแต่ว่าเฮาเฮาบอบ่กู้หรือาอาจสิมีแต่ว่าเฮาบ่กู้นะแต่ก็อยากเป็นเสียงเสียงหนึ่งวางเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่แบบอยากเหให้ทุกคนเห็นภนาวว่า อยู่ได้บอแบบมันก็นแล้วแต่เนะว่าความคืดของคนแต่ละคนหรือว่าความต้องต้องการหรือว่าความตั้งใจของแต่ละคนก็บันคือกันเนาะสําหรับความตั้งใจแล้วความต้องการของค่อยในบันปลายชีวิตแบบช่วงเท่านีนะเข้าเฮ็ดเบียบอา่าครอบครัวเข้ากระซางมาแล้วเนาะแบบเียนขเข้าไกเียนมาแล้วครอบครัวเข้ากระซางมาแล้ว ลูกเขาก็เเลี่ยงส่วนใหญ่แล้วแตอในส่วงที่เขาเทียนในส่วงที่เขาเห็ดเหียบในส่วนที่เขาสั่งขรอตัวเลี่ยงลูกมันเป็นอีกอย่างที่แบบมันเมื่อยนะเออแม่ยูมันเป็นมันเป็นปกติที่เตของเกือบทุกคนแต่เขากบบอยากพักคอนนะอยากพักคนอนกอแบบอยากมีตอนนี้เขาเบิดภาระแล้วคือว่าลูกเขาใหญ่แล้วเขาเขา ก็ต้องการเทาแล้วเขาก็ขึ้นทอดเท่าธรรมดาคือเท่าคนทอดเขาเนาะแม่ลูกก็เป็นเดิงธรรมดาแต่ว่าเขาก็มีชีวิตของเขาเมือ่อนึงเขาต้องมีครอบครัวของเขาเขาก็ยังแบบเมื่ออยากเขาได้จังมจนะกันเลยว่าเอออยากมาอยากมาฝา,ก,ากก่อนอยากมาใส่ชีวิตตวงแบบบัานปลายของชีวิตให้มันคุ้มนะคะแม่ทอาที่แบบ เฮ็ดเวียไปเรื่อยๆจนคืออืมคือซิสเตมเขาเขาเขาตั้งไว้นะคือซิสเตมยูเมกาเขาตั้งไว้เนาะว่าเจ้าต้องเฮ็ดเวียหอดอายุพกสิปป่ายเจ้าจงเจ้าจะใช้ดได้เจ้าจงอืมเกษียณเจ้าจะมีเงินเจ้าจะมีเงินกเกษียณกินานาะโอเคเจ้าอยาก,กเกษียณเจ้าอยากสร้างเฮ็ดเวียแบบจักปีกัเรื่องของเจ้าแต่ว่า มิเจ้าบุมิสิกินเงินกันกลักวเจ้าสีอายุขบเกษียณเนาะกันก็เลยวาอ่าก็วางวาเรื่องราวเรื่องราวที่อ่เรื่องแบบชีวิตเรื่องชีวิตของข่อยที่ทสีนนำเสนหนึ่งออกไปนี่นะกวางว่าสิมันสิมีประโยชน์สำหรับหลายๆนคนลหลายคนทีมีความคึก กันกับ่อยเนาะมีควมคือคิดแบบว่าว้าอ,อยากไปลองเลยเบบเจบดีเริ่มจากมองไหนบม่อยากอยู่แล้วเมงกาเราลูกก็ง่ายเบิดแล้วอยู่อยู่นี่อยู่เมงกาเกะบไม่ได้เห็ดอย่างแบบเออมีแต่ตื่นมาไปเห็ดเอี่ยลูกเขาก็ไม่ได้มีชีวิตชีวิตของเขานะ่ะเขาก็ม่มีเวลาสีแบบ มามาหาเราเนาะมันมีเวลาสิ่แบบมันนังน่งดิ่นนะั่งลมกับเขาอนี่งมันนะเขากแบบเอออยากไปใช้ชีวิตอาหาความสุขบันปลายของชีวิตอยากพักผ่อนอยากแบบนอนย่ำไหนก็นได้ตื่นย่ำไหนก็นได้เขต้องแบบโอนมอโมงปุ๊บดังแล้วต้องเคี่ยวต้องลุกต้องไปอาบน,น้ำต้องแต่งตัวต้อง หน้าทําผมต้องนุ่งเครื่องต้องแบบใปให้ให้ให้ทันโมงทันยามเอาเอียดนะนะถ้ามันหลายๆคนที่แบบคืออยากใส่ชีวิตแบบเรียบง่ายซิมพลีต์ไม่ต้องแบบไม่ต้องต้องเล่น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 ต้องไม่ต้องไปหน้าซิ่งเอียงกบแบบก็ไผ่แบบ t r า f f ิกแบบต้อง ต้องไปให้คุณมองเวียกรถติดแล้วต้องต้องเตรียมต้องให้เวลานตัวเองสัมมงโม,มงหนึ่งสองสโมงเพื่อรถติดเพื่อจะไปหอดมไนเหยียกแบบไม่ต้องเลอนละกัที่ตามตอนตอน,ตอนต่อไปเนาะว่าเอาเป็นอย่างเป็นอย่างจังจังตาขึ้นใจออกจากเวียกทั้งท,งทั้งที่เอเียกก็เป็นเวียกท,ที่ที่ดี ที่มันโคงเนาะเป็นเลียยทีแบบหาเลียกหาเป็นเลียกที่หาเลี้ยงตัวเองได้นะเป็นเลียกที่โอ๊ยยุง้งเป็นอย่างจีิตัดสินใจออกจากเวียดทั้งทงที่ตัวเองกันยังแบบไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสที่แบบได้เหตุไปไหลายๆปายีปนะมายังอีกสิบกว่าปีเนาะคันยู่เหตุเนี่ยย่้งเหตุไปเรื่อย ติบติปกสีเพื่อสีเพื่อสีอเอนมีทายแล้วก็มาติดตามเมื่อว่า,เป,าเป็นอย่างเ,เ,าเ,เป็นอย่างกันมีเหตุยังที่ให้แบบต้องต้องออกจากเรียกแล้วก็มา,มามาเมืองลาวนี่ยนะนะสำหรับสำหรับมีนี่ก็ขอจบขอจบคลิปไปขอจบคลิปไปท่นนี้ก่อนเนาะแล้วก็มาติดตามเมื่อว่า ในตอนต่อไปสิมีอย่างอะกะคเนไผมีแบบมีคำถามมีคำถามอีกอย่างที่จะออ่าแยกหรือว่ารวกเข้าใจอีกอย่างนะถ้าเป็นถ้าเป็นค่อยตอบได้นะคอ่อยตอบแต่เมื่อแบบค่อยผ่านมาแล้วแบบมันค่อยได้เรียนหูนโ,โดยตัวของค่อยเองนะค่อยติบวกานําเอาเรื่องทีนค,นนนคนอื่นเว้าไดิ้คนอื่นเว้าหรืออย่างนั้มาเว้า นอกจาจะว่ามันเกิดขึ้นกับเฮาแล้วเฮาแก้ปัญหามับรงใจข้ามเงนินไทอ่อสนใจเนาะสนใจอยากติดตามเรื่องราวที่แบบคนคนที่ไปอยู่นการสามสิห้าปีแล้วกับบุมีการติดตอ่อมหาหมู่หากก่องหอว่าพี่นอ้องที่อยู่เมืองลาวเลยลอยู่อยู่ดีๆแบบมาลาวแลแบบ้วแกมาอยู่นี่ จนเป็นเวลาผ่านไปแล้วสองปีแบบเจ้าเฮ็ดเนี่ยเจ้าอยู่ชังไดเจ้ากิน,นยังตอนที่เขายูอเมริกาเนาะคําถามของข่อย,ยมีหล,ลายแต่ว่าอา่าม่มีไผ่มมีไผ่ที่แบบให้คําตอบเขาได้ขนาะดมีคําถามหลายแต่ว่านา้ำแบบเอางโงนะ่เนาะเอาคําถามงงโงแ่แบบว่าคงน้าเป็นจังไดน้ำดืม่ม น้ำดื่มเป็นยังไงของอยู่ของกินเด้แบบเขาเขาจากไปดนนะเนาะก็แ,แบบมันมันลื่นขนาดเมม่นว่าบ่แม,มน่นว่าเฮาดั๊บสลิดแบบนีหยังเนาะเฮาเฮาลื่นขนาดแบบแบบต้องปรั๊บโตยังไดงกับอากาศฮ้อนแบบเพืออออคือ <c oughs> ว้าอยู่ตอนนี้นี่เว้าอยู่ตอนนี้นี่คือว่าเพื่อออ เพราะว่าบม่ได้เปิดผัดลมคันเปิดผัดลมแต่มันสิเสียนดังก็เลยอดเอากา <c oughs> <c oughs> เอาก็อยากขอบใจเนาะเข้าใจทุกคนที่ที่เข้ามาอันคับฟังครับฟังมามาหับฟัง,ฟง,ฟงประกาศขั้นแม่นขั้นคิดว่าเอาเจ้าผู้จักผู้ใดเนะาะมีแบบญาติผู้ใหญ่พี่ปานาอาหรือว่าพ่อแม่หรือว่าเพื่อนปูห,หรือว่า อีหอย่างที่เจ้าคิดว่าเพื่อนกำลังแบบคือนั่งเลแบบอืมคือว่าตั้งแต่แบบอยากกลับมาอยู่เมืองล่าหรือว่าอะกลับมาเที่ยวหรือว่าโอ้ยบมาา่ได้มาดนแล้วไมาา่ได้มาเป็นอืมอีกปีแล้วแบบที่มาดีบ่หรืออีหอย่างเลยนะก็อแบบืมอย่าลืมกดติดตามเนบบาะ subscribe เราจะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน พราอว่าติบอ่คุมภาพเนาะทิดต่อมามบ,บนิมีอย่างแดบบเดือนเราที่เปลเป็นไหนต่อเกิดทึายท้าวก็ขอบใจขอเขอบใจทุกคนที่ที่เข้ามาเนาะไม่จ่อย่าลืมกดติดตามชแนนเดอเพื่อเพลงจำลังส,สำหรับมือนี้ก็ไปก่อนลาก่อนบ๊ายบาย